มีนา เด็กสาวมหาลัยชั้นปีที่หนึ่ง ตั้งแต่มัธยมเธอเป็นเด็กหญิงธรรมดาธรรมดา หน้าตาธรรมดา การเรียนธรรมดา ไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดนั้น พอเธอเข้ามหาวิทยาลัย เธอก็ได้มารู้จักกับเพื่อนใหม่ชื่อว่าปราง เพื่อนใหม่ของเธอคนนี้เป็นสาวสวย ปรางเธอป๊อปและเป็นที่รู้จักของเพื่อนๆและรุ่นพี่ มีนาเห็นจึงอยากจะเป็นแบบปรางบ้าง เธอเลยถามปรางว่า
ปัง ฉันสังเกตเธอมานานแล้ว เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย มีแต่คนมองเธอเต็มเลย ฉันละอิจฉาจริง
มีนาฉันว่าแกก็ไม่ได้หน้าตาแย่นะแต่แกแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้จักแต่งตัวดูดิผมแกก็มัดกระเซอะกระเซิงหน้าแกก็หน้าสดไปเรียนแล้วใครมันจะอยากสนใจแกอะไปรีบกลับหอเถอะเดี๋ยวฉันจะบอกเคล็ดลับความสวยกับแกเอง เนี่ยมีนาฉันบอกแกแล้วว่าอย่างแรกๆก็คือแกก็ต้องหัดแต่งหน้าไปเรียนซะบ้างก็มีแป้งกับลิปแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยลิปสติกก็เราก็มาแต่งกัน แค่แกทาลิปง่ายๆแค่เนี้ยแกก็จะสวยขึ้นเยอะแล้วเชื่อฉันสิ
มีนาเดินไปเรียนปกติ แต่มีคนมองเธอมากขึ้นจนเธอเริ่มสังเกตความไม่ชอบมาพากล สักพักก็มีกลุ่มเพื่อนๆที่ไม่เคยทักเธอเลย เดินเข้ามาทักเธอกันใหญ่ มีนารู้สึกดีปนสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเมื่อเธอเปิดเฟซบุ๊กดูก็พบว่ารูปโปรไฟล์ของเธอที่เพิ่งเปลี่ยนมีคนกดไลค์เยอะ แถมมีคนมาเม้นชมเต็มไปหมด ผ่านไปหนึ่งเดือน มีนาปรับเปลี่ยนตัวเอง เธอน่ารักขึ้น มีคนติดตามและยอดไลค์ในเฟซบุ๊กก็เพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าแซงหน้าปรางไปเลย จากคนเคยสนใจปรางก็ไปสนใจมีนามากขึ้น จนปรางเริ่มรู้สึกอิจฉามีนาเล็กๆแล้วในตอนนั้น ระหว่างทางที่มีนากับปรางเดินไปกินข้าวที่โรงอาหาร ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อ
เรียนกันเลยสิอ่ะมีนา
ๆเราไปกินข้าวโรงอาหารกันไหม
พี่เต้เดินเข้ามาทักเธอ
ได้
สวัสดีน้องมีนะ
ค่ะ
กินอะไรยังอ่ะพี่เลี้ยงเอาเปล่า
นี่พี่รู้จักกันเหรอคะ
ครับ
เฮ้ยแกเราลืมบอกอะว่าเราคุยกับพี่เขาอยู่
ตอนนั้นเองที่ปรางแสดงอาการไม่พอใจออกมาชัดมากและเดินหนีมีนาไป มีนาเธอได้แต่สงสัยกับสิ่งที่ปรางทำ และได้มารู้ทีหลังจากเพื่อนคนอื่นว่าพี่เต้เป็นรุ่นพี่ที่ปรางชอบมาตั้งแต่สมัยรับน้อง และหลังจากวันนั้นปรางกับมีนาก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย มีนาจิตตกกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ความแย่ก็ยังไม่หมด เมื่อมีโพสต์ถึงเธอใหม่ว่า เมื่อโพสต์นั้นออกไปทุกคนต่างพากันรุมคอมเมนต์ด่าเธอเสียหายๆ นอกจากคนในมอจะพากันมองเหยียดเธอแล้ว อาจารย์ก็เรียกเธอไปต่อว่า โดยไม่มีเหตุผลหรือความเป็นจริง เรื่องเริ่มรุนแรงขึ้นจนเธอรับไม่ไหว
นักศึกษาอาจารย์ขอคุยด้วยหน่อย
ค่ะอาจารย์
นี่คือรูปโพสของเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์ แต่ว่าหนูไม่ได้เป็นคนโพสต์นะคะ
ไม่รู้ล่ะ ยังไงในรูปนี้คือเป็นรูปของเธอ เธอทำยังไงก็ได้ให้โพสต์นี้หายไป
ค่ะอาจารย์
เข้าใจไหม
ค่ะ
ไม่นั้นทางมหาลัยมีสิทธิ์ไล่ออกเธอออกได้เลยนะ
แต่หนูไม่รู้เรื่องนะคะอาจารย์
เธอก็ต้องไปจัดการมาให้เรียบร้อย เข้าใจไหม
ค่ะอาจารย์
และแล้วเธอก็ได้มารู้ความจริงว่าคนที่เป็นต้นเหตุโพสต์รูปเธอในตอนแรกคือปรางนั่นเอง
ตั้ง แกเอารูปฉันไปโพสต์ใช่ไหม แกทำแบบนี้ทำไมวะ
มีนาแกจะมาโทษฉันอย่างเดียวก็ไม่ได้นะก็แกอยากไปยุ่งพี่เต้ฉันก่อนทำไมที่สำคัญนะฉันโพสต์รูปไปแกไปแค่รอบเดียวเองอีกรอบนึงคนอื่นเขาเอาไปโพสต์ต่อฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
และแกรู้ไหมว่าสิ่งที่แกทำอ่ะมันแย่มาก แกรู้ไหมว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง
มีนะแกอย่าเวอร์ไปไหนเลยคนสมัยนี้เขาก็เม้นกันทั้งนั้นมันเป็นเรื่องปกติปะแกจะไปคิดอะไรมากที่สำคัญนะเรื่องแบบนี้อะแป๊บเดียวเดี๋ยวคนเขาก็ลืมกันหมดแล้ว
คนอื่นลืมแต่ฉันไม่ลืมไง
เวลาผ่านไป3 วัน มีนาเธอไม่ไปเรียน ไม่มีใครพบมีนาเลย ปรางจึงเริ่มสงสัย แล้วก็เริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอทำ เธอจึงไปหามีนาที่หอพัก เธอเคาะประตูอยู่นาน แต่ก็ไม่มีการตอบรับ ปรางจึงสังเกตได้ว่าประตูไม่ได้ล็อก และเมื่อเปิดประตูเข้าไป เธอก็พบกับมีนาที่กำลังนอนแน่นิ่งกับพื้น พร้อมยาพาราเต็มมือ ปรางตกใจที่มีนาพยายามฆ่าตัวตายด้วยการกินยาเกินขนาด ทุกคนรีบพามีนาไปโรงพยาบาล แต่ก็สายไปเสียแล้ว เมื่อเด็กหญิงมีนา สิ้นลมหายใจ
ในยุคปัจจุบันที่ทุกคนสามารถเข้าถึงกันได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องเห็นหน้าหรือสัมผัสตัวกันผ่านโลกโซเชียล ทำให้การคิดการแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเช่นกัน หลายๆ คนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเพียงแค่การพิมพ์ผ่านปลายนิ้ว แต่อยากให้พึงระลึกไว้ว่าถึงจะเป็นการพิมพ์โดยที่ไม่เห็นหน้าแต่ก็ย่อมมีผลเสีย และไม่ใช่ทุกคนที่จะรับผลเสียจากมันได้ หากสังคมไทยให้ความร่วมมือ หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เชื่อว่าปัญหาเช่นหนังสั้นในเรื่องปลายนิ้วที่พวกเรานำเสนอจะหมดไปอย่างแน่นอน
เก็บเอาวันของเธอมาใส่กระเป๋า เก็บเอาดาวล้านดวงมาร้อยมาลัย และทำบทเพลงที่คอยกล่อมเธอในใจ ด้วยแสงตะวันของฟ้า หากเธอไปที่ใดให้สุขเสมอ ปราศจากค่ำคืนที่แสนเดียวดายและมีบทเพลงที่ได้กลั่นความในใจ